ขออนุญาตครับทุกท่านครับขยับขวาก้าวหนึ่งครับ ครับ โอเคครับทุกท่านครับขยับขวาสองก้าวครับขยับไปเลยครับ ขยับขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับขอบคุณครับพอครับ ของกล้องนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งนะครับผมหนึ่งสองสามกดไลค์ไว้ครับ หนึ่งสอง
ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลิกงามยามดีนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีเราเปิดที่ทำการกลุ่มมุกดาหารพลังใหม่ นำโดยท่านหัวหน้ากลุ่มท่านอุดมเที่ยงโยธาและยังมีการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย และที่โชคดีอีกหนึ่ง อย่างนั้นก็คือวันนี้นะครับตระกูลเที่ยงโยธาได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านเอาปรบมือให้หน่อยครับ แสดงความยินดีนะครับกับหลานสาวลูกสาวบุตรสาวของทางท่านสจคิมนะครับได้ลืมตาดูโลกมาเป็นทายาทของทางเที่ยงโยธาอีกหนึ่งท่าน ช่วงเวลาประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมาและในวันนี้ได้เวลาที่จะได้ เรียนเชิญท่าน ประภาสเที่ยงโยธาซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เราชาวมุกดาหารให้ความเคารพนับถือและถือว่าท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ สร้าง คุณประโยชน์ สร้างทางการเมืองจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้ได้ให้เกียรติสวมเสื้อ หัวหน้ากลุ่มมุกดาหารพลังใหม่ให้กับท่านอุดมเที่ยงโยธาว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเพื่อเป็นสิริมงคลครับ พร้อมกันนี้นะครับหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านได้ กล่าว ความรู้สึก และให้โอวาทนิดหนึ่งกับทั้งว่าที่ผู้สมัครทั้งหมดเชิญครับ
ก็ เรียน ท่านว่าที่นายกนะครับ เทศบาลเมืองมุกดาหาร แล้วก็ คณะ ว่าที่สททั้ง สิบแปด ท่าน และทีมบริหารของเมืองมุกดาหารนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาเปิดตัวผู้สมัครเปิดตัวนายกอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเฉพาะท่านแสวง นะครับ ท่านก็เป็นคนบุคลากรที่มีความสามารถนะครับ ผมเองนะนะครับ เอ่อ เห็น ป้ายมุกดาหารพลังใหม่ คำว่า พลังใหม่นะครับกลุ่มก็คือความสามัคคีนะครับผมอยากจะให้ยึดหลักความสามัคคีการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนั้นก็คือความสามัคคีความสามัคคีเป็นเป็นสิ่งที่ ความประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ วันนี้เป็นวันแรกเป็นก้าวแรกนะครับที่เรา กลุ่มเราที่จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ทุกท่านผมก็อยากให้มีใจที่เข้มแข็งนะครับใจที่เข้มแข็งสู้ ในอุดมการณ์ที่เราจะมาร่วมอุดมการณ์เดียวกันที่จะมาสร้างเมืองมุกดาหารนะครับแล้วก็มาพัฒนาเมืองมุกดาหารให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนั้นนะครับตรงนี้การที่เราจะผ่านตรงนี้ได้ถึงจะได้มีโอกาสได้เข้าไป ดูแล ความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีความสามัคคีกันนี่นะครับเป็นเป็นก้าวแรกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะได้ประสบความสำเร็จนะครับเราต้องหูหนักนะครับจากหูเบานะครับ เราต้องมุ่งมั่นเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับมีอะไรเกิดขึ้นใครจะมาพูดอะไรเราต้องมีความหนักแน่นต่อกันนะครับอย่าขวัญเขวอย่าเดี๋ยวก็คือผมเนี่ยมี ประสบการณ์ในการ หาเสียงประสบการณ์มาในแวดวงของการเมืองนี่มาหลายสมัยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือความที่เราอย่าหูเบานะครับเราต้องมี อุดมการณ์ร่วมกันนะครับเดินไปด้วยกัน อะไรจะขึ้นเกิดขึ้นเราอย่าเพิ่งคิดเลยนะครับคิดอย่างเดียวว่าเราทำยังไงถึงจะได้คะแนนเราทำยังไงที่จะให้พี่น้องประชาชนยอมรับในตัวพวกในกลุ่มเราได้นะครับตรงนี้นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีในกลุ่มเราที่จะได้มีโอกาสได้แสดงผลงานแสดงฝีมือแสดงอะไรต่างๆให้พี่น้องได้ ได้มีความยอมรับนะครับการที่ ที่จะเขาที่จะยอมรับเรานี่นะครับหลายอย่างนะครับเขาก็มีความเชื่อมั่นแต่ผมเชื่อมั่นว่านายก ว่าที่นายก อุดมเที่ยงโยธานะครับจะนำพากลุ่มของเราสู้ในศึกครั้งนี้นะครับให้ชนะจงได้นะครับก็ขออวยพรให้ ในกลุ่มพลังใหม่จงมีแต่ความสุขนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความ สามัคคีกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่าน ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารท่านอุดมเที่ยงโยธาหัวหน้ากลุ่มมุกดาหารพลังใหม่ มีอะไรที่จะได้กล่าวแนะนำหรือว่ากล่าวสักนิดหนึ่งเนื่องในวันเปิดกลุ่มวันนี้นะครับต่อพี่น้องที่มาร่วม กิจกรรมและก็พิธีวันนี้กับเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมของเราเชิญครับ
ครับผม ก็ขอกราบสวัสดี ญาติมิตร ทุกท่านที่มาร่วม เป็น หลักในกลุ่มของ มุกดาหารพลังใหม่ของเรา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คุณพี่ประภาสและก็ญาติพี่น้อง แล้วก็คณะ ว่าที่สสจของเรานะครับทุกท่านนะครับคือผม มี ความเต็มใจ ที่ จะนำพากลุ่มมุกดาหารพลังใหม่ของเรา ไป ให้ถึงฝั่งให้ถึงจุดเป้าหมายเพื่อพี่น้องประชาชนของมุกดาหารของเรา นะครับก็เรื่องนโยบายอะไรก็คงยังยังจะไม่พูดอะไรในวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็โชคดี เป็น ฤกษ์ที่ดีที่สุดครับ ได้หลานสาวเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ ดีใจจนพูดไม่ออกครับเป็นสิริมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับครอบครัวของผมนะครับผมมีความพร้อมและเต็มใจ ในส่วนหนึ่งผมเองก็ มีประสบการณ์เคยเป็นอดีตรองนายก อบจรองนายกเทศมนตรีก็ผ่านงานมาพอสมควรฉะนั้นแล้วก็มีความพร้อม ที่จะเดิน สู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนให้จังหวัดมุกดาหารของเราเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวทุกท่านนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับอยู่ช่องไฟนะครับให้มองเห็นกล้องทางนี้นะครับโอเคนะครับ กระจายออกมานิดนึงครับข้างหลังครับ โอเคครับ ทุกท่านมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับอีกภาพหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามนับสามขอเสียงหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับพูดเดินเข้ามาอีกนิดนึงครับ
อ่ะ
พอครับ ฝั่งนี้ได้ครับ
เดี๋ยวนะ อ่ะบัดนี้ เวลาเป็นมงคลอุดมฤกษ์ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลานี้ สิบสองนาฬิกาเก้านาทีเป็นวันมงคลและก็ฤกษ์มงคล พร้อมแล้วที่จะนำความเจริญสู่เทศบาลเมืองมุกดาหารและจังหวัดมุกดาหารในนามกลุ่มมุกดาหารพลังใหม่ เพื่ออาสารับใช้พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารทั้ง สามสิบสี่ ชุมชนนำโดยท่านประธานกลุ่มหรือว่าหัวหน้ากลุ่มท่านอุดมเที่ยงโยธาและทั้ง สิบแปด ท่านที่จะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารทั้งสามเขตโดยมีท่านประภาสเที่ยงโยธา ให้เกียรติร่วมตัดริบบิ้นเปิดที่ทำการกลุ่มมุกดาหารพลังใหม่เพื่อพัฒนามุกดาหารของเราให้เจริญต่อไปใช่ ใช่ ใช่ สู้สู้สู้ ยิง กดกด กดกด อย่าได้สิคุณพลาดนะ เออ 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 บัดนี้ได้เลิกแล้วนะครับพร้อมที่ จะเป็นมุกดาหารพลังใหม่เพื่อให้มุกดาหารมีความเจริญต่อไป ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งใช่ ใช่ ใช่ มุกดาหารเจริญเจริญด้วยกลุ่มมุกดาหารพลังใหม่
เจิมเจิมจะพักแล้ว